สวัสดีครับ พบกับช่อง Big Sama อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าราชันแห่งยุทธ EP ที่ 88 89 90 นะครับ เราจะมาพูดกัน 3 ตอนรวดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมกันเลย ผู้อาวุโสหานข้าจะให้เจ้าจัดการเรื่องนี้ ค่ะ ท่านเจ้าสำนัก ฮึบ โอ้ อัก ท่านเจ้าสำนักได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าถูกหยานยูหลอกให้ใส่ร้ายหมิงเยีย ชุบ อ้า ตูม ตาย เรียบร้อย ลงมือรุนแรงนัก ข้าเกรงว่านางคงไม่มีโอกาสมีชีวิตรอดแล้ว หยุดเรื่องน่าขันไว้เพียงแค่วันนี้ ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป ต่างสำนักคงได้หัวเราะเยาะเราเรียบร้อยแล้ว ข้าหวังว่าเรื่องวันนี้จะเป็นสิ่งเตือนใจให้เจ้าศิษย์ตัดสินศิษย์สำนักทุกคนอย่างเท่าเทียม อย่าได้นำความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสินผู้อื่น มิงเยีย วันนี้ข้าได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อหน้าผู้อาวุโสในที่นี้ เจ้าสามารถตั้งใจฝึกยุทธต่อไปได้แล้ว ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก ในเมื่อไม่มีคนคัดค้านเรื่องนี้แล้ว ทุกคนแยกย้ายได้ แล้วก็เอาตัวพวกมันไปให้พ้นหน้าพ้นตาข้าซะ รันชู เข้ามาได้แล้ว ณ เวลาต่อมา รันชู เจ้าจะทำเช่นไร หากหมิงเยียถูกตัดสินโทษประหารชีวิต ถ้าเป็นเช่นนั้น ข้าคงฝ่าเข้าไปหาเขาและยอมตายไปพร้อมกับเขา รันชู ข้าขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ช่วยทำให้ชื่อของหมิงเยียกลับมาขาวสะอาดในวันนี้ มันเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับศิษย์ ในเมื่อตอนนี้เจ้าคุกเข่าตามครรลองแล้วข้าก็ยอมรับเจ้าเป็นศิษย์ตรงของข้าอย่างเป็นทางการเลยก็แล้วกัน ฮะ อะไรนะ จะรับเราเป็นศิษย์หรือ เจ้าหูหนวกจนไม่ได้ยินที่ข้าพูดเลยหรือยังไง ขอบคุณท่านอาจารย์ที่รับข้าเป็นศิษย์ ข้าอยากจะรับเจ้าทั้งคู่เป็นศิษย์สายตรงของข้า แต่เจ้าคนไร้เหตุผลนั่นจะต้องไม่ยอมรับข้าเป็นแน่แท้ ปุ่ม เฉินโช เจ้าพูดลับหลังข้าอีกแล้วนะ อ้าว ทีนี้ ตัวละครใหม่ได้ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะพบกับตอนที่ 89 ฟุบ มิงเยียงงครับงง ไอ้นี่มันคือใคร ชายคนนี้ตัวสูงมาก นายท่านชายคนนี้อยู่ระดับปรมาจารย์ อยู่ขั้นสูงสุดของระดับปรมาจารย์ ฮ่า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 เจ้าหนูเรียกข้าว่าท่านอาจารย์สิ เอ๊ะ มาลูบหัวข้าทำไม มิงเยี่ย ชายคนนี้คือศิษย์ พี่ของข้า ฟงเซียนเกา เขาเป็นคนของสำนักหยินหยาง และตอนนี้ยังเป็นผู้อาวุโสชั้นในของที่นั่นด้วย และเขายังเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักตะวันสีชาติอีกด้วย คารวะท่านอาจารย์ แหมเปลี่ยนสีไวมากเลยพระเอกเนี่ย <laughs> ดี ข้าไม่คิดมาก่อนว่ารับศิษย์ในแคว้นหยานนี้ ข้าก็เลยไม่ได้เตรียมของขวัญไว้ให้เจ้ามากมายนัก เจ้ารับนี่ไปก็แล้วกัน ฟุบ เซนโช ดูแลศิษย์ข้าให้ดีด้วยล่ะ ข้าได้รับจดหมายด่วนมา ข้าจะต้องไปปราบกบฏ ในสำนักหยินหยาง แล้วข้าจะรีบกลับมา มิงเยี่ย เจ้าฝึกวิชากับเซนโชไปก่อนแล้วกัน ข้าไปแหละ ถ้าเจ้าฝึกวิชาไม่ก้าวหน้าแล้วก็ข้าจะเอาอาหารจานพิเศษให้เจ้าด้วยตัวเอง ยินดีด้วยนายท่าน <laughs> อาหารจานพิเศษมันคืออะไรกัน อาจารย์ของเจ้าเป็นคนง่ายๆ และเป็นคนเด็ดเดี่ยว เจ้าชินกับเรื่องแบบนี้ซะเถอะ เอออีหยังวะ ฟุบฟุบณเวลาต่อมา อาจารย์ของนายท่านจะต้องมีสถานะที่ไม่ธรรมดาที่สำนักหยินหยางแน่ วิชาหยินหยางยิ่งใหญ่กับวิชากระบี่สองปรากฏ วิชาทั้งคู่เป็นวิชาโดดเด่นอย่างมากของสำนักหยินหยาง และมีเพียงศิษย์สายหลักเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ฝึกวิชาพวกนี้ อาจารย์มีจิตไฟกว้างขวาง เขามองของดีให้ข้าด้วย นี่มันคืออะไรกัน มันเรียกว่าตั๋วเงิน เป็นการร่วมมือกันของสี่ดินแดนสวรรค์ ห้าอาณาจักร เก้าวังศักดิ์สิทธิ์ และสำนักต่างๆ ตั๋วเงินนี้หนึ่งใบเท่ากับศิลาวิญญาณชั้นยอด10,000 ชั่ง ทั้งหมดมีห้าใบ ก็50,000 ชั่ง หนึ่งใบเท่ากับ6,250เหรียญยุทธและมีด้วยกันถึงห้าใบ รวมกันไม่ต่ำกว่า20,000เหรียญยุทธ ว้าว สุดยอดไปเลย ข้าจะรวยแล้วสินะ วันต่อมา ศิษย์ ตำหนักศิษย์ชั้นใน ข้าไปยืนยันมาแล้ว บึงจางตาย ที่เทวสถานผู้อาวุโสเมื่อคืนนี้ หยาดยูถูกทำลายวรยุทธ์และถูกขับออกจากสำนัก เป็นเช่นนี้ไปได้อย่างไร หยานยูหวูถูกโยนออกไปด้านนอกประตูศิษย์ คนอื่นเดินไปผ่านไปผ่านมาอาจจะแวะเล่นสนุกกับนางได้ พวกเราควรจะพานางไปไว้ที่อื่นดีหรือไม่ ไม่ได้ อย่าไปยุ่งกับนางตอนนี้จะดีกว่า ปล่อยนางไว้แบบนั้นแหละ ไอ้นี่มันเลวมาก ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ด้านนอกประตู โดนลุมโทรมมาไงนะ <laughs> มิงเยีย มิงเยียนั่นเจ้าใช่ไหม ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้าทนเห็นข้าในสภาพแบบนี้ไม่ได้ โปรดช่วยข้าออกไปจากที่นี่ด้วย ในเมื่อเจ้าต้องการจะฆ่าข้า เจ้าก็ไม่คู่ควรกับความเมตตาของข้า ข้าก็เพียงเดินผ่านมาเท่านั้น ฟุบ พระเอกก็โยนผ้าให้ ตั้งแต่นี้ไปเราควรจะแยกทางกันเดิน ในอนาคตอย่าได้เจอกันอีกเลย นี่เท่เท่ศาสตร์ ไป ตอนที่ 89 ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ตามไปด้วยตอนที่ 90 กันเลย ตอนที่ 90 ตัดภาพมาที่ ตำหนักชั้นใน ว้าว ทำไมถึงใหญ่โตขนาดนี้ ท่านเจ้าสำนักสั่งคำสั่งพิเศษลงมาว่าให้จัดส่วนในให้สำหรับศิษย์หญิงคนใหม่ ไม่เลว อาจารย์ข้าจะจัดเตรียมของแบบนี้ไว้ให้ข้าบ้างหรือเปล่านะ ท่านอาจารย์จัดเตรียมบ้านไว้ให้ข้ามันค่อนข้างใหญ่ไปสำหรับที่จะอยู่เพียงลำพัง แต่เจ้าสำนักไม่มีศิษย์สตรีคนอื่นแล้วนี่ เจ้าก็เลยได้บ้านหลังนี้ไว้ใช้คนเดียว เจ้านี่โง่จริงๆ อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกเลยนะ ออกไปเลย ประมาณว่านางเอกอยากให้พระเอกย้ายไปอยู่ด้วยนะครับ <laughs> นายท่าน นายท่าน นางอยากให้ท่านย้ายเข้ามาอยู่กับนาง ค่ะ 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 เข้าใจแล้ว ข้าจะไปเก็บของเดี๋ยวนี้แหละ ฟุบ ตัดมาที่มื้ออาหารนะครับ ขอบคุณศิษย์พี่ที่คอยดูแลข้า ถ้าท่านว่างท่านมาคุยที่บ้านกับพวกเราบ่อยๆได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นข้าก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ตูม เสียงเตะประตู นี่มีตัวละครใหม่ๆกันนะครับ <laughs> ศิษย์พี่ชิง เขาเป็นใคร ทำไมถึงมาทำตัวกำแหงขนาดนี้ เขาคือลีเตียนเจ้า เป็นศิษย์อันดับ3ในรายชื่อของศิษย์ชั้นใน ก็นับว่าโหดพอตัวแล้วนะครับ ศิษย์อันดับ3 เขาชอบมาที่นี่เพื่อหาอาหารกินฟรี ไม่ว่าจะเป็นอาหารของใคร มันก็จะไปขอกินฟรีทันที ยกเว้นอันดับที่1กับอันดับที่2 ผู้คนมอบฉายาให้กับมันว่า จอมสวาปามเจ้า โอ้ อาหารโต๊ะนี้น่ากินไม่เลว ชิบหายแล้วไง <laughs> ข้าได้ยินมาว่าเจ้าย้ายมาอยู่ที่นี่ อยู่บ้านหลังใหญ่ตรงนั้นยินดีด้วยนะ นั่นเป็นบ้านที่เจ้าสำนักมอบให้ศิษย์ของท่าน ข้าก็เพียงแค่มาร่วมอาศัยด้วยเท่านั้น งั้นเหรอ แม่นางคนนี้เป็นศิษย์ของท่านเจ้าสำนัก อีก2 เดือนข้างหน้ามิติลุ่มน้ำวิญญาณจะเปิด ข้าสงสัยว่าเจ้าสำนักจะส่งแม่นางซูไปที่นั่นด้วยหรือไม่ นี่มันกินกับเป็นของตัวเองเลยนะเนี่ย มิติลุ่มน้ำวิญญาณงั้นเหรอ ท่านพอจะบอกข้าได้หรือไม่ว่ามันคืออะไร มิติลุ่มน้ำวิญญาณเป็นพื้นที่มิติแยกที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ทรงอำนาจในอดีต พวกเขาสร้างมันขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้ฝึกที่นั่น มิติลุ่มน้ำวิญญาณจะเปิดขึ้นในทุกๆ30 ปี และว่ากันว่ายังมีสมบัติมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบ ยิ่งเข้าไปได้ลึกมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสได้พบสมบัติล้ำค่ามากขึ้นเท่านั้น ยิ่งโอกาสมากยิ่งมีอันตรายมากตามไปด้วย เจ้าจะต้องระวังเหล่าสัตว์อสูรในนั้นให้ดี และมีการต่อสู้แย่งชิงกันระหว่างศิษย์ต่างสำนักที่ดุเดือดมาก ทุกๆครั้งจะมีคนเข้าไปนับร้อย แต่มีคนที่รอดออกมาได้นับสิบเท่านั้นนับว่าเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ แบบนั้นการแข่งขันคงจะรุนแรงน่าดู ข้าอยากรู้ว่าคนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมในสำนักตะวันสีชาติมีกี่คนกัน ความจริงไม่ได้จำกัดจำนวนคนที่จะเข้าหรอก ใครจะเข้าก็สามารถเข้าร่วมได้ แต่มีเพียงแค่ระดับพลังก่อรากฐานเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ เพราะงั้นสำนักส่วนใหญ่จะส่งศิษย์ระดับต้นๆเข้าไป ถ้างั้นผู้มีฝีมือในสำนักตะวันสีชาติก็จะเข้าร่วมการสำรวจครั้งนี้มากมายเลยนะสิ มิงเยีย พื้นที่แม่น้ำวิญญาณอันตรายอย่างมาก ถ้าเจ้าตัดสินใจจะเข้าร่วมเจ้าน่าจะไปขอคำชี้แนะจากเจ้าสำนักจะดีกว่า ท่านเจ้าสำนักเป็นหนึ่งใน7คนที่รอดออกมาได้ของแคว้นหยาน ถ้าใครรู้เรื่องในนั้นดีก็คงต้องเป็นเขา ขอบคุณท่านที่ชี้แนะ เออ อิ่มแล้วสิ ขอบคุณที่เลี้ยง ข้าขอตัวก่อน ดูแลตัวเองด้วย เสียงตบไหล่พับ ทำหน้าเข้ม ทำหน้าเข้ม เฟยลู่ แล้วก็จบเรื่องเจ้าราชันแห่งยุทธตอนที่ 90 แล้วนะครับ โอเค ไว้พบกันใน EP ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ